นี่ค่ะ คุณครูมีเรื่องราวระหว่างครูกับศิษย์เหมือนกับคุณไม้พิลมพรที่บรรยายความรู้สึกในใจถึงคุณครูนะคะมีเป็นนิทานชาดกนะคะเป็นนิทานชาดกคิดว่าบางเรื่องนี้คงจะเป็น เรื่องที่ให้ข้อคิดและก็คติสอนใจกับนักเรียนหลายๆคนนะคะที่เวลาคุณครูอาจจะมีบ้างที่คุณครูดุคุณครูว่านักเรียนโกรธไหมคะ โกรธไหมบางครั้งเนี่ยนักเรียนไม่ได้ทำถูกเสมอไปนักเรียนก็อาจจะมีทำผิดพลาดบ้างเป็นธรรมดาของเด็กในวัยที่กำลังซุกซนใช่ไหมคะนักเรียนเนี่ยถือว่าเป็นวัยที่กำลังซุกซนเลยอาจจะมีเล่นทะเลาะกันบ้างคุณครูก็มักจะเรียกมาอบรมสั่งสอนบางครั้งก็จะต้องขออนุญาตผู้ปกครอง ทำโทษกันบ้างใช่ไหมคะนักเรียนโกรธไหมคะ โกรธบางคนโกรธบางคนไม่โกรธบางคนต่อหน้าไม่โกรธแต่ลับหลังทำไม โกรธมีแสดงปฏิกิริยาทำไม อาจจะว่าลับหลังก็ได้ใช่ไหมคะคุณครูไม่ได้ยิน <laughs> แต่คงไม่มีนะคะนักเรียนของคุณครูน่ารักทุกคนและก็ทุกโรงเรียนเลยอ้าววันนี้คุณครูมีเรื่องราวของลูกศิษย์กับ คุณครูนะคะในที่นี้เขาเรียกว่าอาจารย์เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยโบราณเลยเนี่ยเด็กมักจะ คนที่มีฐานะหน่อยก็มักจะไปแสวงหาวิชาความรู้ใช่ไหมคะส่วนคนที่ไม่ค่อยมีเงินก็จะทำไม ไม่ใช่ลูกของคหบดีมีฐานะก็ต้อง ไปเรียนที่วัดใช่ไหมคะ คนที่มีเงินหน่อยก็ไปหาเรียนในสำนักดีๆเมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อน อยากฟังหรือยัง อยากฟังไหมคะอยากฟังนั่งตัวตรงค่ะเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนฟังและตอบคำถามด้วยดีไหมดีไม่ดี ดีลองดูที่ว่าวันนี้นักเรียนแต่ละคนในฐานะที่เป็นลูกๆทั้งหลายก็คือลูกศิษย์ทั้งหลายเนี่ยจะมีความคิดเหมือนกับลูกศิษย์ในเรื่องนี้หรือเปล่านะคะแล้วตอนปลายเนี่ย เขาก็จะฝากข้อคิดจากตัวละครนะคะนักเรียนก็ลองดูพฤติกรรมของตัวละครตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วนักเรียนก็สรุปข้อคิดนำข้อคิดดีๆไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะไปดูเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะคุณครูขอเตรียมนิดนึง ฟังนิทานชาดกเรื่อง ไม้เรียวไม้เรียวเนี่ย มีคนตั้งชื่อเรื่องไว้แล้วนะคะ เป็นเรื่องที่มาจากนิทานชาดกเรื่องอะไรเอ่ยใครที่เคยอ่านคงจะทราบดีนะคะ อ่านที่ลองอ่านที่อ่านว่าอะไรนะคะ ติละมุตตะทิชาดกนะคะ พร้อมไหมคุณครูมีภาพให้ดูด้วยนะคะแต่นักเรียนคงจะต้องตั้งใจฟัง เป็นนิทานเขียนเรื่องโดยบุษบงโควินนะคะเขียนภาพโดยปฐม พัววิมลนะคะ คุณครูลืมขึ้นชื่อคนเขียนเรื่องกับคนเขียนภาพไว้ให้นะคะต้องขออภัยด้วย อ่ะ ตั้งใจฟังให้ดี ก่อนพุทธกาลเนี่ย จะให้เล่าเป็นอะไรดีเป็นบทเล็กกลองดีไหม ดีดีตั้งใจฟังก่อนพุทธกาลในพาราณสี ท้าวพรหมทัตมีโอรสหลายองค์ แต่ไม่โปรดให้องค์ใดลุ่มหลงหมกมุ่นประสงค์แต่ความสบาย จึงเลือก จึงทรงเลือกคัด จัดองค์ที่ใกล้ อายุจะได้16 ชันษา ลองถอดความสิคะ เขาบอกว่าในสมัยอะไร ก่อนพุทธกาลใช่ไหมคะ ในเมือง พาราณสีมีพระมหากษัตริย์อยู่พระองค์หนึ่งชื่อว่าอะไร มีกษัตริย์อยู่พระองค์หนึ่งคือ ท้าวพรหมทัตมีโอรสอยู่ หลายองค์นะคะแต่ว่าไม่โปรด องค์ใดเลย นะคะ แต่ว่าก็เลือกใคร เลือกใคร ไม่โปรดให้องค์ไหนเนี่ยไปลุ่มหลง หมกมุ่นอยู่กับความสบายเหมือนกับพระราชโอรสในเมือง ใหญ่ที่มี เหล่าสนมกำนัน แวดล้อมใช่ไหมคะ ไม่โปรดให้ลุ่มหลงก็คือไม่ให้โอรสของพระองค์นั้นอยู่อย่างสุขสบายนะคะก็เลยทรงเลือกใคร คัดเลือกใคร คัดเลือกใครคะ โอรสองค์หนึ่งนะคะที่อยู่ใกล้มี ชนะสาหรือว่ามีอายุได้กี่ปี16 ปีเลือกไว้ทำไมอ้าวฟังต่อเลือกไว้ทำไม ส่งไปเรียนที่ตักกศิลา ทรัพย์สินยศถาไม่ให้ติดไปมีเพียงหม้อน้ำกับรองเท้าใหม่ และร่มคันใหญ่ ใช้ใบไม้ทำ เงินพันตำลึง ซึ่งได้ทรงย้ำว่าต้องเก็บงำไว้เป็นค่าเรียน นะบอกว่าไง คัดแล้วก็ให้ส่งไปเรียนแล้วบอกว่าไงคะ ส่งไปเรียนที่ไหน ตักกศิลาก็เป็นสำนัก หรือว่าเป็นที่เรียนแห่งหนึ่งถ้าเป็นโรงเรียนก็ต้องบอกว่าเป็นโรงเรียนที่คนทั่วไปลูกกษัตริย์ทั่วๆไป ชอบไปเรียนกันใช่ไหมคะมักจะไปเรียนกัน และให้อะไรไปด้วยให้อะไรไปด้วย ให้ทรัพย์สินติดตัวไปมีอะไรบ้าง ให้ร่ม ให้หม้อน้ำให้รองเท้าใหม่และก็ร่มคันใหญ่ทำด้วยอะไร ใบไม้แล้วก็เงินเท่าไหร่ พันตำลึงนะคะเป็นค่าเงินในสมัยนั้น เงินพันตำลึงนี้ให้ไปใช้จ่ายส่วนตัวหรือเปล่า เปล่าให้ไปทำไม ให้ไปไว้ไปจ่ายเป็นค่าเรียนเหมือนพวกเราเลยใช่ไหม แต่พวกเราเรียนเสียเงินไหม ไม่ได้เสียเงินใช่ไหมคะ ฟังต่อ และแต่นี้ไปก็ให้หมั่นเพียร ทั้งเรื่องอ่านเขียนและศาสตร์ทั้งปวงเรียนจบเมื่อใดสมบัติไม่หวงลูกไม่ต้องห่วงจะยกเมืองให้ราชโอรสจึงจดจำไว้แล้วเดินทางไปตักกศิลา พอฟังคำของพระบิดา พระโอรสก็ทำไมคะ ก็บอกว่าจะจดจำไว้จะตั้งใจ เล่าเรียนเขียนอ่านนะคะ ใช่ไหม พระบิดาเนี่ยบอกว่าให้ตั้งใจ เล่าเรียนให้ตั้งใจเล่าเรียนให้ตั้งใจเขียนอ่าน ศาสตร์ก็คือวิชาความรู้ทั้งหลายเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ให้เรียนให้จบไม่ต้องห่วงว่าพ่อจะยกสมบัติให้ใครเพราะเรียนจบมาแล้วพ่อจะยกสมบัติให้ก็คือพระบิดาจะยกสมบัติให้ลูกก็ทำไม ลูกก็บอกว่าจะจดจำไว้ก็คือจะตั้งใจเรียนนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็เดินทางไป เดินทางไปก็ไปถึงตักกศิลาเดินทางมาถึงตักกศิลาไปพบกับอาจารย์ผู้สอนนะคะ บอกกับอาจารย์ว่าตนนั้นมาขอเรียนวิชาเพื่อเป็นกษัตริย์ค่าเรียนนั้นก็ขอจ่ายเป็นอัฐ เพราะท้าวพรหมทัตเสด็จพ่อของเราพระราชทานให้มากกว่าใครเขาว่าแล้วก็เอาเงินให้อาจารย์ บอกว่าที่มาเนี่ยได้เงินมามากไหม ได้เงินมามากเลยพระราชบิดาเนี่ยให้เงินมามากกว่าใครเลย ว่าแล้วก็เอาเงินให้อาจารย์ไปเป็นค่าเล่าเรียนนะคะ พอจ่ายเงินไปแล้วได้เรียนไหม ได้เรียนจึงได้อ่านเขียนร่ำเรียนสำราญไม่ต้องทำงานรับใช้ใดๆทั้งคืนทั้งวันก็เรียนกันไปความรู้มากมายบวกลบคูณหาร เนื้อหาวิชาและกระบวนการฝึกจนชำนาญกลายเป็นทักษะ เขาว่ายังไง พอจ่ายเงินไปแล้วก็ได้ทำไมคะ ได้เรียนอะไรบ้าง เรียนไปด้วยแล้วก็มีความสุขสำราญไปด้วยใช่ไหมคะไม่ต้องทำงานรับใช้เหมือนอย่างกับลูกศิษย์คนอื่นที่มีเงิน น้อย เห็นไหมคะ เรียนทั้งวันทั้งคืนเลยเรียนความรู้ทั้งหลายบวกลบคูณหารเรียนหมดเนื้อหาวิชา ทักษะกระบวนการต่างๆฝึกจน ชำนาญฝึกจนชำนาญ จริยธรรมก็ย้ำเลยล่ะ ไม่มีปล่อยปละ นอกลู่นอกทางราชกุมารมันฝึกทุกอย่าง แต่ก็สนบ้างไปตามประสาวันหนึ่งอาจารย์พาเดินผ่านมาอาบน้ำริมท่าแล้วกลับที่พัก เรียนแล้วก็พาออกมาอาบน้ำที่ ริมท่าน้ำนะคะ ระหว่าง เดินทางกลับเกิดอะไรขึ้นกับราชกุมาร ราชกุมารนั้นก็ร้ายนัก แอบเข้าไปลักกินเมล็ดงา ของยายคนหนึ่งซึ่งแกนำมาตากไว้แถวท่าเพื่อนำไปขายลักไปหลายที ดีว่าคุณยายไม่เคยโวยวายเห็นว่าเล็กน้อย เป็นไงคะ ระหว่างเดินทางกลับ ราชกุมารหันไปเห็น เมล็ดงาที่ยายคนหนึ่งเนี่ยตากไว้ก็ทำไมคะ ก็ตรงเข้าไป ลัก กินเมล็ดงา ครั้งแรกยายก็ว่าไหม ก็เห็นว่าเล็กน้อยหลายครั้งเขาก็ยังเห็นว่ายัง เล็กน้อยอยู่แต่มาอาบทุกวันก็ทำไม เอาเดาต่อ แต่รักทุกวันกินกันบ่อยๆแกเลยมาคอยดักฟ้องอาจารย์อาจารย์คนนี้ตีพระกุมาร แล้วสอนว่าการขโมยไม่ดีฝ่ายพระกุมารเห็นการถูกตีนั้นเสียศักดิ์ศรีเลยคิดอาฆาต ผ่านมาอาบน้ำ ไม่ได้มาคนเดียวด้วยใช่ไหมคะพระกุมารเนี่ยก็มากับเพื่อนๆที่เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ที่เรียนที่สำนักตกศิลา พอมาแล้วก็ทำไมคะตัวเองก็ขโมยไปกิน คนที่มาด้วยขโมยไหม ขโมยลักทุกวันทุกวันทุกวันคุณยาย อยู่ได้ไหมคราวนี้ โอ้โหอุตส่าห์ตากไว้ใช่ไหมคะ ลักไปนิดๆหน่อยๆคุณยายก็ไม่ว่าแต่นี่ชักทุกวันแล้วคงไม่ไหวแล้วก็เลยมาดักฟ้อง อาจารย์มาดักฟ้องอาจารย์ อาจารย์เลยทำไม อาจารย์ก็เลยทำโทษลูกศิษย์ด้วยการ ตีด้วยการตีนะคะลูกศิษย์เป็นไง ลูกศิษย์เป็นไงคะ น่ะดูภาพนี้ คุณยายมาฟ้องอาจารย์แล้ว อาจารย์ก็เลยตีลูกศิษย์นะคะ ลูกศิษย์โกรธไหมคะ โกรธโกรธแต่ยังไม่ทำอะไรคิดอาฆาตไว้ ครั้นกลับบ้านเมืองเมื่อเรืองอำนาจก็ให้อมาตย์ไปเชิญตัวมาฝ่ายพระอาจารย์ ท่านแลเห็นว่าศิษย์ตนนั้นหนายังหนุ่มน้อยนักหนุ่มน้อยนะ คงจะใจร้อนรอก่อนสักพักตัวเราจึงจักตรงไปเข้าเฝ้า พอเรียนวิชา จบแล้วเนี่ย ลูกศิษย์ก็เก็บเอาความเจ็บแค้นไว้ในใจไม่ได้บอกไม่ได้แสดงออกนะคะพอกลับมาบ้านเมืองก็ทำไมคะ ก็ได้ครองเมืองตามที่พระราชบิดาได้ บอกไว้ใช่ไหมคะ พอกลับมาแล้วทำไง กลับบ้านมาพอได้ขึ้น ครอง เมืองแล้วทำไมคะ ก็ให้ อมาตย์เนี่ยไปเชิญตัว อาจารย์ที่เคยเฆี่ยนตีตนมาใช่ไหม เชิญมาทำไมนักเรียนลองเดาสิ เชิญมาเข้าเฝ้าแต่ว่าอาจารย์มาไหม อาจารย์ไม่มา ทำไมอาจารย์ถึงไม่มา อาจารย์คิดว่าลูกศิษย์ของตนเองเนี่ยยังอายุน้อยอยู่หนุ่มน้อยใช่ไหมคะ วุฒิภาวะยังน้อยอยู่ความคิดความอ่านก็ยังเป็น เด็กอยู่ คือไม่เป็นผู้ใหญ่ ใช่ไหมคะ อาจจะยังใจร้อนอยู่พูดอะไรกันก็คงจะยังไม่รู้เรื่องก็เลยยังไม่ไป ลูกศิษย์ว่าไงผ่านมาหลายปีกษัตริย์ที่ยังเยาว์ก็เริ่มล่วงเข้าวัยกลางกลางคนหลายปีแล้ว อาจารย์เห็นว่าครานี้ศิษย์ตนคงรู้เหตุผลจึงไปเข้าเฝ้า ข้างฝ่ายราชาหวังว่า